สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ วันนี้เรามาถึงเลข 30 กับอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันค่ะ นับว่าเป็นเลขคู่รุนแรงอีกเลขหนึ่งนะคะ ที่บรรดา นักแจกเลขมงคลต่างๆเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงกันเลยนะคะ เลขนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์รถนะคะ พอเวลายิ่งออกสื่อไปมากเท่าไหร่เลขนี้ก็ยิ่งดูน่ากลัวแล้วก็ทรงอิทธิพลมากขึ้นเท่านั้นนะ มีการเก็บสถิติด้วยว่า เนี่ยรถชนกทหมายเลขเท่านั้นเท่านี้เป็นอุบัติเหตุเป็นอาถรรพ์นะคะ ลอง search ดูนะในอินเทอร์เน็ตนะ นั่นเพราะอะไรถ้าถ้าจะบอกว่าอิทธิพลของตัวเลขเนี่ยเกี่ยวไหมก็เกี่ยวเกี่ยวอย่างมากเลยล่ะ เพราะว่า ดาวอังคารที่ดูมุทะลุรุนแรงเนี่ยพอมารวมกับมฤตยูมฤตยูแปลว่า เป็นดวงดาวแห่งการทำลายล้างและความตายอะไรแบบนี้นะคะ ก็ พอเวลามาชนกัน มันก็เลยมีเรื่องที่น่าตกอกตกใจอย่างพวกเรื่องของอุบัติเหตุนั่นแหละ ดาวอังคารนี่เป็นเทพนักรบค่ะ เป็นความหมายของความขยันกล้าแข็งแข็งแรงอ่ะเราฟังแล้วมันก็ความหมายในทางด้านดีๆนะ แล้วในทางกลับกันนะ ใครที่ทำบุญมากๆเนี่ยนะคะ สิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะ ก็คือการได้รับความคุ้มครองอ่านอกมันมันเป็นเลขแบบสอง สองแบบสองขั้ว ในในคราวเดียวกันนะคะ ดาวอังคารนี่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การได้รับความคุ้มครองแบบนี้ก็ได้ด้วย การที่แบบ sixth sense ดีติดติดต่อมีลางสังหรณ์ เวลาจะเกิดเหตุเภทภัยอะไรเนี่ย หลบหลีกได้ทันนะคะ เวลามองให้ดีๆเนี่ยเลขศูนย์เนี่ย มันหมายถึงการทำลายล้าง เขาถึงกลัวกันว่าพอเวลาสามกับศูนย์เวลามาชนกันนะ จะเกิดอุบัติเหตุขึ้น จะเกิดเหตุร้ายอันตรายขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยอ พอเวลาพอเวลาเราใช้เลขศูนย์เนี่ย เขาบอกว่าถ้าเลขศูนย์อยู่ข้างหน้าแล้วมาชนกันกับเลขอะไรก็ตามไม่ดีใช่ไหมอะไรอะไรมันก็ศูนย์มันก็หายไปหมด เวลาอยู่ข้างหลังมันเพิ่มมูลค่านะ มันก็มากกว่าเดิม ทีนี้มากกว่าเดิมเราก็ ต้องดูว่าจังหวะชีวิตนั้นเป็นยังไง เวลารุ่งก็รุ่งมากกว่าเดิม เวลาร่วงก็ร่วงมากกว่าเดิม ก็อยู่ที่อิทธิพลของตัวเลขนั้นแหละนะคะ ทีนี้เนี่ย เลขศูนย์เนี่ยเขาบอกว่า มันก็จำเป็นนะจริงๆแล้วมันอยู่ใน อยู่ในทุกๆอย่างของโลกใบนี้ อยู่ในสรรพสิ่งทุกๆอย่างเลย เพราะมันคือการรีเซ็ตการ ล้างการเคลียร์ให้สะอาดเพื่อที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะ อะไรก็ตามเนี่ยที่เราไม่ได้รีเซ็ตเนี่ยมันยังรกๆเละเทะรุงรังอยู่ เราไม่สามารถที่จะไปปฏิวัติหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องล้างออกให้สะอาดก่อนให้เคลียร์ก่อนนะคะ เลขศูนย์นี่มันหมายถึง ความสะอาดสดใสโดยที่ไม่มีกรอบอะไรเลย แบบนี้ก็เป็นไปได้นะมันเป็นความบริสุทธิ์ แบบที่ไม่ได้ไม่ได้ไปติดอยู่กับสุขทุกข์นะคะ แล้วก็ ให้เรา เวลาที่ชีวิตเราเจอเลขศูนย์มากๆตายแล้วฉันเกิดวันที่สามสิบอย่างเงี้ยนะคะเกิดวันที่ที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์จะเป็นอะไรไหมสิบ ยี่สิบ สามสิบก็ดีนะคะมีเลขศูนย์อยู่ในชีวิตเนี่ยให้คิดเอาไว้เลยว่า เป็นคนที่มี ความสนใจในเรื่องทางจิตวิญญาณแล้วก็ปล่อยวางได้ศูนย์มันโล่งมันปล่อยวางเพราะฉะนั้น อะไรที่หนักเราก็วางได้นะคะเรียนรู้ชีวิตได้ดีได้เร็วกว่าคนอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องของธรรมะ ทีนี้คนที่เกิดวันที่สามสิบนะคะบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเลขสามสิบเนี่ยคนเกิดวันนี้เป็นคนที่มีความกล้าหาญมากพอสมควรนะเพราะว่าชอบที่จะลองผิดลองถูกแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงค่ะเป็นคนประเภทพูดน้อยต่อยหนักคือหมวดเลขสามต่อไปเนี้ยที่กำลังจะพูดต่อๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ มักจะเป็นนักแก้ปัญหาด้วยแล้วก็ลงมือแบบลงสนามจริง ถึงแม้ว่าหนทางในการแก้ปัญหานั้นนะคะบางทีเนี่ยมันจะต้องไปขัดแย้งกับความคิดของคนอื่นไปบ้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาลองได้ประกาศไปแล้วว่าเขาจะทำอ่ะ ยังไงใครก็หยุดเขาไม่อยู่ก็มีความวู่วามมุทะลุอยู่พอสมควรเลยแน่นอนว่าลักษณะดังกล่าวมักดูไม่ค่อยมีเสน่ห์ในสายตาคนรอบข้างเพราะว่าพวกดาวเสน่ห์มันก็จะแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยคนที่กล้าที่จะทุ่มเถียงกับเขาอะถ้าหากว่าไม่เข้าใจนี่โกรธกันตัดเป็นตัดตายไม่ต้องเผาผีกันเลยแต่ถ้าเข้าใจมุมเขาสักนิดนึงแล้วนะว่าที่เขาเถียงที่เขาทะเลาะเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาโกรธนะแต่เขา ต้องการ หนึ่งปากเขาเป็นแบบนั้นอารมณ์เขาเป็นอย่างนั้นเขาอารมณ์เขามุทะลุรุนแรงนะคะแต่หมายถึงว่าการที่เขาทุ่มเถียงเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีสิ่ง สิ่งที่เขาอยากที่จะอธิบายอยู่อย่างอัดอั้นตันใจเขาไม่ได้โกรธคุณไม่ได้เกลียดคุณถ้าเกิดว่าเข้าใจแบบนี้แล้วนะคะก็ สามารถแบบเขาเรียกว่ารู้ทางกันอะแล้วก็ รับเขาเป็นเพื่อนเอาไว้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะ ก่อประโยชน์ให้กับชีวิตคุณได้มหาศาลเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นคนแบบพูดจริงทำจริงแล้วก็ไม่ไม่ได้แทงใครข้างหลังอะมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองทำด้วยแล้วเลขศูนย์น่ะพอเวลาไปอยู่กับเลขสามอ่ะคนขยันนะคะบางทีเนี่ยขยันไปผิดทางก็มีถูกทางก็มีนะคะมันก็เลยทำให้ชีวิตพลิกล็อกนะคะพลิกล็อกง่ายๆพลิกล็อกเพราะอะไรที่ตัวเองสะสมมานั่นแหละยามตกอับ ตกอับเจ็บหนักๆนะคะ ก็แย่ไปหน่อยนะคะเวลาที่ตกอับเนี่ยจะถึงขนาดว่า ไม่มีญาติเหลียวแลไม่มีเพื่อนสนิทมิตรสหายมาดูแลเลยเพราะว่าปกติเขาก็ขาดเสน่ห์อยู่แล้วที่เล่าให้ฟังนะคะไม่ค่อยมีใครหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าพอเวลามั่งมีเนี่ย ฟูฟ้าขึ้นมาเนี่ยจะ เขาเรียกว่าจะจะใจดีอ่ะจะ คนแบบนี้จะเป็นเศรษฐีได้ง่ายๆนะไม่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเท่าไหร่แต่เหมือนเวลาเป็นเศรษฐีก็จะแบบพลิกล็อกเหมือนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในชีวิตแล้วแบบฟาดเคราะห์ไปสักทีนึงแล้วฟื้นขึ้นมาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เหมือนเลขศูนย์เนี่ยจริงๆแล้วมีคนเปรียบเหมือนตุ๊กตาล้มลุก พอพลิกล็อกจากร่วงก็เป็นรุ่งจากรุ่งก็เป็นร่วงได้หลายๆครั้งนะคะตกอับทีนึงก็ไม่นานนะคะแต่ทีนี้พอเวลารุ่งมันก็ไม่ได้มันก็ มันก็ไม่ได้ชนะใครๆเขาขาดลอยนะเพราะว่ามันก็ยังมีแบบศัตรูคู่แข่งอยู่เนืองๆนะคะ คนเลขสามศูนย์นี่ต้องทำบุญเกี่ยวกับพวกเลือดเนื้อชีวิตอะไรมากหน่อยนะคะจะได้แบบขจัดขวากหนามเรื่องศัตรูคู่แข่งอุปสรรคไปด้วยนะคะให้อโหสิกรรม ให้ทำอภัยทานให้เยอะๆนะคะเพิ่มความเมตตาในตัวเองให้เยอะๆแล้วจะกลายเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ก็บ้านต่อมาค่ะถ้าเกิดว่าบ้านเลขที่นะคะเป็นบ้านเลขที่ 30 สามกับศูนย์นะเคยบอกไปแล้วว่าบ้านเลขที่ที่อยู่ในหมวดเลขสามเนี่ยนะคะรวมกันว่าได้สามก็ดีนะคะขึ้นต้นด้วยสามลงท้ายด้วยสามเนี่ยไอ้เลขสามตัวเนี้ยทำให้ถ้าเกิดว่ายิ่งนำหน้าด้วยสามนะทำให้เป็นเรื่องของ Sixth Sense อาถรรพ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็เลขสามเนี่ย ถ้าเกิดว่าขึ้นสามศูนย์เลยเนี่ยมีโอกาสที่อยู่ใกล้กับทางสามแพร่งได้เยอะนะคะมีคนมาคอมเมนต์ด้วยบอกว่า จริงค่ะบ้านน่ะอยู่ใกล้กับทางสามแพร่งจริงๆนะคะตอนนั้นที่ดูบ้านเลขที่สามไปซึ่งเท่าที่สำรวจมาก็เป็นแบบนั้นอยู่หลายบ้านนะโดยเฉพาะเวลามามีมฤตยูมาผสมแล้วมฤตมฤตยูคือคือความตายการทำลายล้างนะคะมันก็จะเกิดเหตุที่ว่ามันไปอยู่ตรงทางที่แบบเราได้พบเห็นอุบัติเหตุหรือเป็นทางแยกที่มีอุบัติเหตุบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะบ้านจะใกล้ๆกับ แถวนั้นตรงนั้นบางคนบอกว่าก็ไม่ใกล้กับสามแยกเท่าไหร่แต่ด้านไปใกล้กับร้านขายโลงศพเอออย่างนี้ก็เป็นอิทธิพลของเลขศูนย์ด้วยนะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันก็เลยแบบเหมาะที่จะปลูกต้นไม้เขียวๆว่าเอาไว้หน้าบ้านเพราะบางทีต่อให้ไม่เจอทางสามแพร่งนะไปสำรวจดูอาจจะมีเสาใหญ่ๆนะคะมองตรงไปไปเผชิญกับไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆหรือไอ้หม้อแปลงไฟอะไรแบบใหญ่ๆอะไรสักชิ้นหนึ่งที่มันทำให้ฮวงจุ้ยเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปลูกต้นไม้เขียวๆนะคะพรางเอาไว้ นะคะตรงหน้าบ้านมันก็จะช่วยลดแรงปะทะตรงนี้ได้นะคะ เรื่องที่ มักจะเกิดขึ้นในบ้านเลขที่ 30 นะคะ เนื่องจากมันเป็นคู่ดุดันน่ะ สามสิบ เนี่ย คนในบ้านก็เลยมักมีปากเสียงกันบ่อยๆ เรียกว่ารบกันบ่อยนั่นเอง อาวุธนี่ต้องเก็บให้ห่างมือนะคะ พวกของมีคมอะไรต่างๆ เวลาทะเลาะจะได้แบบ ไม่หยิบฉวยมาได้ง่ายๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพออารมณ์พาไปก็จะเกิดความรุนแรงกันขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยบ้านหลังนี้ก็มีเรื่องสนใจน่าสนใจอีกประการหนึ่งที่บอกว่าอยู่บ้านหลังหลังนี้แล้วซิกเซนดีลางสังหรณ์แรง เขาบอกว่าบ้านนี้ก็เฮี้ยนเจ้าที่แรงนะคะ เป็นอันดับต้นๆในบรรดาเลขๆที่แบบพูดมาทั้งหมดนะคะ ถ้าหากว่าไปเจอกับไอ้ตรงทางสามแพร่งด้วยแล้วเนี่ย เรื่องประหลาดประหลาดลึกลับเนี่ยยังไงต้องมีโผล่ให้เห็นกันมาบ้างนะคะ แต่ว่าจะได้โชคลาภไหมเออได้มาเป็นเลขเป็นเบอร์ถูกหวยถูกเบอร์อะไรไหมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นบุญกุศลของเจ้าของบ้านที่ทำด้วยค่ะ